วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ กรมพัฒนาที่ดิน โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง ร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินสงขลา และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา จัดให้มีพิธีส่งมอบสระเก็บน้ำ ภายใต้โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จังหวัดสงขลา ณ แปลงเกษตรกร นางสาวกัญญา ระสิตานนท์ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งพิธีส่งมอบสระเก็บน้ำในวันนี้ ได้คัดเลือกแปลงนางสาวกัญญา รสิตานนท์ เป็นตัวแทนการส่งมอบ และมีการส่งมอบสระเก็บน้ำพร้อมกัน ในพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอหาดใหญ่ อำเภอคอหอยโข่ง อำเภอสิงหนคร และอำเภอจะนะ โดยในพิธีมีนายศรีศักดิ์ ธานี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง เป็นประธานพิธีเปิด นายสุชน แก้วเกาะสะบ้า ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสงขลา กล่าวรายงาน และนายสุชาติ เซ่งมาก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา เป็นผู้กล่าวสรุปภาพรวมและความเป็นมาของโครงการ นอกจากกิจกรรมส่งมอบสระเก็บน้ำแล้ว ยังจัดให้มีกิจกรรมมอบบัตรดินดี และร่วมกันปลูกหญ้าแฝกบริเวณขอบสระ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน จังหวัดสงขลา มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยเก้าสิบหก ราย ในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ แยกเป็นเกษตรกรทั่วไป สองร้อยแปดสิบสาม ราย ซึ่งได้รับการสนับสนุนสระเก็บน้ำ และสนับสนุนปัจจัยการผลิต และเกษตรกรโครงการห้าประสาน สืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวง จำนวน สิบสาม ราย จะได้รับการสนับสนุนเฉพาะสระเก็บน้ำอย่างเดียว โดยมีการจ้างงานในจังหวัดสงขลาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ซึ่งเริ่มจ้างงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นมา ในการดำเนินการขุดสระเก็บน้ำ สถานีพัฒนาที่ดินสงขลา ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการขุดสระจำนวนสองรอบ รอบที่ หนึ่ง จำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการขุด รอบที่ สอง จำนวน เจ็ดสิบห้า ราย อยู่ระหว่างกรมพัฒนาที่ดินจัดสรรงบประมาณ อำเภอหาดใหญ่ มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า ตำบล เกษตรกรจำนวน ยี่สิบสอง ราย สำหรับแปลงของนางสาวกัญญา รสิตานนท์ มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่ ไร่ ขนาดสระเก็บน้ำ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตร
การส่งมอบให้กับเกษตรกรนะครับ ในภารกิจของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบสอง โดยสถานีพัฒนาที่ดินสงขลานะครับ ได้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ตั้งแต่เริ่มต้นร่วมกับคณะทำงานระดับอำเภอ บูรณาการกับหน่วยงานกระทรวงเกษตร เพื่อจะเป็นศูนย์เรียนรู้ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ เกษตรกรก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาเรียนรู้
สวัสดีครับ ผมสุชนแก้วกอสบ้าผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสงขลานะครับ รับผิดชอบโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในจังหวัดสงขลาขณะนี้เราได้ดำเนินการขุดไปบ้างแล้วประมาณ เกือบเจ็ดสิบสระแล้วนะครับขนาดของสระที่เราขุดเนี่ยมีอยู่สี่ขนาดนะครับก็คือขนาดห้าไร่เราขุด สามพันห้าร้อย คิว ขนาดสี่ไร่ ขุด สองพันแปดร้อย คิว แล้วก็ขนาดสามไร่ขุดสระ สองพันหนึ่งร้อย คิว แล้วก็เล็กสุดก็คือขนาด สองจุดห้า ไร่ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย คิว
ครับสวัสดีครับผมสุชาติเซ็งมากครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา วันนี้ได้ เข้ามาทำกิจกรรมการส่งมอบ สระน้ำ ที่กรมพัฒนาที่ดินได้ขุดตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ของจังหวัดสงขลาในพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จาก การที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ ดำเนินงานโครงการตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ในส่วนของจังหวัดสงขลาซึ่งมีเป้าหมายของการดำเนินการอยู่ สิบห้า อำเภอ เจ็ดสิบเก้า ตำบลนะครับ ในขณะนี้ ในพื้นที่ก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของโครงการโดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มแรกการรับสมัคร เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สถานีพัฒนาที่ดินสงขลาได้ดำเนินการขุดสระน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เป็น ช่วงที่ คณะทำงานทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอได้เข้ามา ทำกิจกรรมการส่งมอบสระน้ำให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะเห็นจาก พื้นที่ ที่เข้าร่วมโครงการนั้นเป็นที่เป็นพื้นที่นาร้างนะครับซึ่ง กิจกรรมต่างๆที่เกษตรกรได้วางแผนการผลิตไว้จากสภาพดินหรือสภาพแหล่งน้ำที่ขุดขึ้นมาคาดว่า ปริมาณดินขุด ปริมาณน้ำ สองพันแปดร้อย คิว สามารถที่จะเอามาทำกิจกรรมได้อย่างเพียงพอนะครับ
ดีใจมากค่ะที่มีโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ โดยมี สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสงขลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยให้คำแนะนำนะคะ